รูปเดียวอ่ะ มีอีกปะ
อุ้ยแต่อันนี้ไม่หล่ออ่ะ แต่หล่ออ่ะหล่ออ่ะ แต่ผิวไม่ค่อยมี
สวัสดีค่ะ มี 1.7 person มาดูแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล ครูแก้ว วันนี้ไป โอ๊ย ทำไมมันขยาย วันนี้ไปกินซูชิมาด้วยอร่อยมากมากมาก
อยากกิน
เธอฉันไปดู theater มาแล้วมันแบบทุกคนเก่งแบบเก่งมาก
แน่นอนเก่งกว่าเรา
อยู่เยอะอะคือเพลงมีแต่ยากๆทั้งนั้นเลยวันนี้ไปดู stage
ว้าว
ยากมากมากเพลงยากมาก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ไม่ได้จะมาไลฟ์อะไรมาก แล้วก็ไม่ได้จะมาไลฟ์กับโมบายด้วย <laughs> เพราะโมบายก็ไม่อยากออกกล้องนะคะ แต่ว่า
สบายหิว
เราอยากจะมาไลฟ์วันนี้เพราะว่าเรามีของจะมาอวดซึ่งเป็นแบบ สิ่งที่ภาคภูมิใจมากที่สุดในทริปนี้กับการมาญี่ปุ่น2วันเรารู้สึกว่าการเจอสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากในชีวิต Kaew นะคะ
อืม
<laughs> เวอร์ปะ
คาดหวังเลยทุกคนคือคาดหวังแล้ว
<laughs> ทุกคนคงจะคาดหวังว่า
ดู หลังโทรศัพท์อย่างเงี้ย
คือแบบ
อย่างเงี้ยแบบ
อะไรใช่ไหมคะ
อะไรวะ
ว่าบายอยู่ตรงนี้กำลังกินอะไรนะ เธอกินเรียกว่าอะไรนะ ฮอทดอกเหรอ
แป้งชุบฮอทดอก
แป้งชุบฮอทดอก แป้งชุบฮอทดอกอีกที
ใช่
<laughs> โอเค สิ่งนั้นก็คือ Samsung Galaxy J8 ไม่ใช่ อย่างแรกเลยวันนี้เราไปเดินกันที่อากิฮาบาระ Kaew ไปย่านเดียวเลยวันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยอะทั้งวัน อยู่ที่เดียวก็คือเดินร้านของเล่นนะคะ แล้วก็ไปเดินถนนที่เหมือนแบบเป็นถนนร้านขายเครื่องดนตรีมา แล้วเราก็อยากได้